ตามข้อเท็จจริงเนี่ยผมคิดว่างานนี้มันให้อภัยยาก
อ่า อืม
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเป็นนายกมาแล้วประมาณสองปีได้
ครับ
ก็คือว่า ทั้งประเทศเขาเข้าใจดีผมย้ำประเด็นนี้อีกครั้ง
อันนี้คือถ้ารวมจากคุณเศรษฐาด้วยนะถูกไหมฮะ
อ่าก็คือถ้าแต่ถ้าเขาคุณนิ้งประมาณปีหนึ่งใช่ไหม
อ่าใช่ประมาณปีหนึ่ง
คือมันเหมือนกับมันมี honeymoon period
ครับ
ที่พลาดได้อะ
อืม
เรื่องอัตราเรื่องอัตราเรื่องอัตราค่าเงินบาทอะเรื่องเงินบาทแข็งแล้วก็ค่าผลกระทบผู้ส่งออกอาจจะอาจจะดีขึ้นอ่ะ
อ่า ครับ อ่าที่ออกมาเปลี่ยนคำพูด
อ่าอันนั้นมันเรื่องน้ำจิ้มแต่ว่าอันนี้มันพลาดไม่ได้ไงคุณเข้าใจผมป่ะ คืออันอันนี้พลาดไม่ได้เพราะฉะนั้นพอพลาดไปแล้ว ผมคิดว่าสิ่งเดียวที่ save นายกได้ตอนนี้นะฮะแล้วก็เป็นมุกที่ ที่พรรคร่วมก็ก็ปล่อย
ครับ
และนั่นก็คือว่าถ้าออกเนี่ยมันจะเป็นการเดินตามหมากของฮุนเซน
อืมอืม
ซึ่ง ผมคิดว่ามุกมุกนี้อาจจะ save นายกได้
หมายถึงนายกไปต่อได้
เพราะว่าเขาจะอธิบายอย่างที่เขาอธิบายมาวันนี้
อืม
ว่านี่ไม่ใช่เวลาที่ต้องทะเลาะกัน
อ่าขอขออยู่ต่อหน่อย
อ๋อ
ซึ่งซึ่งขออยู่ต่อเพื่อรับมือกับ
กับคุณเซน
กับฮุนเซนซึ่ง ไม่แน่อันเนี้ย ข้ออ้างเนี้ยอาจจะไปต่อได้ในเวลานี้คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย
อ่า
เห็นใจไหมฮะ
ถูก ถูกมองว่าไม่ perform และประชาชนไม่เห็นใจผมเจอประชาชนประชาชนเนี่ยด่าคุณอุ๊งอิ๊งผมเนี่ยต้อง defend คุณอุ๊งอิ๊งต่อประชาชนที่ด่าคุณอุ๊งอิ๊ง
แล้วจะรอดได้ยังไงเลือกตั้งอ่ะ
ผมพูดเพราะฉะนั้น คือความนิยมของนุของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยไม่ได้ใกล้เคียงไทยรักไทยในอดีตและณเวลานี้พรรคร่วมที่เกาะต่อเนี่ยจะโดนด่าลูกเดียว
อืม อืม
แล้วแล้วจะโดนหนักด้วย
ดังนั้น จึง
ยิ่งได้เก้าอี้เพิ่มนะ
ดังนั้นจึงพร้อมถอนทุนครับและจบ
โอ้ก็คือต้องเป็น
แต่ว่า ถูก
จริงไหม
ต่อ
พรรคร่วมหลายพรรคที่อยู่ต่อเป็นไปได้เหมือนกันว่าเขาประเมินแล้วว่าอนาคตทางการเมืองมันก็มันก็มืดมนอยู่ดีเพราะฉะนั้น
จบแล้วใกล้หมดแล้วช่วงช่วงเร็วเร็วที่สุดเก็บให้เร็วที่สุดเก็บสแปร์ให้เร็วที่สุด
ก็ ก็ขอเป็นตอนนี้ไปก่อน
ใช่ทุกอย่างยอมแล้ว
คือจุดอย่างพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย สิ่งอะไรที่คงเหลืออยู่ตอนนี้ คือตอนนี้เขาเขามีประชุม
ประชุมอยู่เหมือนกัน
แล้วเขาจะยอมให้ภูมิใจไทยเป็นคนดีมากกว่าเขาเหรอคือคือแบบคือโลโก้พรรคเดิมอ่ะคุณคุณคุณยังใช้โลโก้พรรคเดิมอยู่นะ
แต่แต่ว่าคนที่อยู่ในโลโก้พรรคเดิมมันมีไม่กี่คนนะ
เออ
<laughs> คุณคุณเดชอีกเขาจะเอางั้นเหรอ
เออคุณเฉลิมชัยจะเอางั้นหรือเปล่าถูกไหมฮะ
ใช่ไหมคือ
อ่า
เออ
แต่ว่าแต่แต่เขาเข้าใจใช่ไหมว่าในภาพรวมอ่ะใน image ของแบบ ของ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 พรรคอ่ะมัน หรือเขาไม่แคร์เรื่องไอ้
ตอนนี้มันจบหมดแล้ว
public image
ทุกคนตอนนี้กำลังหาหาจุดสุดท้ายของชีวิตกัน
เขาต้องคืออย่างนี้
โอ้โห